ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยทุกคนขอบคุณมากมากเลยนะคะ
เราอยากไปส่งตัวเองที่รถอ่ะอยากให้มันดังๆอะไร
ไปส่งตอนนั้นกับรถผ่านไม่โตกลับได้เดี๋ยวแม่จะได้กลับบ้าน ก็คืนก็ดึกไปคืนหนึ่งแล้วนะ ก็คืนถึงบ้านตีหนึ่ง อ้าวถอยถอยถอย
อ๋อก็
ไปนะคะขอบคุณค่ะ หน้าหนูเต็มเต็มน่ะ โอ้ย
ต้องดูแลเจ๊ดี
อะไรอะไรอะไร
มีความแอบด้วยแอบไปมั้ย
พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปส่งเขาใช่ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว ถ่ายตามหลังไปนี่แหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นางน้องไปไหนอ่ะ
น้องกลับบ้าน
ไม่หนักยังไหวอยู่ พี่วีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางนี้กลับบ้านได้ไหมอ่ะ
จ้ะ
ไม่ต้องแกะนะคะ ขอบคุณทุกคน
ก็โอ้โหไปนะลูกนะมันเย็น
รถต่อออกเมื่อไหร่พวกพี่ก็จะถึงกลับกัน
ไม่นั้นไม่กลับ
ไม่นั้นไม่กลับไม่นั้น
ไม่เห็นเสื้อสวยๆเลยครับ
ได้แล้วค่ะได้เลยได้เลย
รักใครรักโต้
นี่ไงประตู
ครับผม